สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แพนด้าจะมาสอนวาดรูประบายสีน้องแมวกับน้องหมาง่ายๆกันค่ะ ใครที่วาดไม่เป็นดูคลิปนี้สามารถวาดตามได้ง่ายๆ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มวาดกันเลย เริ่มแรกให้เราวาดหูของน้องแมวก่อนค่ะ โดยวาดเส้นโค้งขึ้นไปเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะ จากนั้นวาดเส้นโค้งและวาดหูเป็นเหลี่ยมขึ้นมา วาดใบหน้าโค้งลงมาค่ะ ส่วนอีกข้างก็ให้วาดใบหน้าโค้งเข้ามาหากัน ให้ชำเลืองมองนะคะทุกคน ใบหน้าของน้องแมวจะได้เท่าๆกัน ขีดเส้นตรงให้ใบหน้าชิดกันทั้งสองข้าง หลังจากนั้นวาดใบหูด้วยรูปสามเหลี่ยมค่ะ ลวดลายของแมวให้เราเริ่มวาดจากตรงกลางก่อน จากนั้นวาดฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก่อนก็ได้ค่ะ แค่นี้ลายของน้องแมวก็จะเท่ากันแล้ว วาดดวงตาโดยการวาดวงกลมขึ้นมา ใครจะวาดตายิ้มก็ได้นะคะ แต่วันนี้พี่แพนสอนวาดเป็นตากลม น่ารักบ้องแบ๊วแบบนี้เลย ขีดเส้นโค้งเพื่อวาดเป็นคิ้ว ตามด้วยวาดจมูก โดยการวาดคล้ายๆรูปสามเหลี่ยม จากนั้นวาดปากโค้งขึ้นไปด้านบน แล้วก็วาดปากยิ้ม ตามด้วยหนวดของน้องแมว2เส้น ใครจะวาด3เส้นก็ได้นะ ต่อไปวาดปลอกคอของน้องแมว ใครจะวาดปลอกคอเป็นรูปต่างๆที่ตัวเองชอบก็ตามจินตนาการได้เลย จากนั้นวาดขาของน้องแมวขีดเส้นลงมา เริ่มจากวาดฝั่งซ้ายก่อนนะ จากนั้นวาดขาฝั่งขวา ขีดเส้นลงมา แล้วก็ขีดเส้นโค้งขึ้นไป ติดกับปลอกคอของน้องแมว อย่าลืมวาดเท้าของแมวด้วยล่ะ ต่อไปวาดตัวและขาหลังของน้องแมว ตามด้วยวาดหางนะทุกคน อย่าลืมใส่ลวดลายให้กับน้องแมวด้วยนะ จากนั้นวาดหัวใจหนึ่งดวง แค่นี้น้องแมวของเราก็วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเรามาวาดน้องหมากัน เริ่มจากวาดใบหน้าคล้ายๆรูปส้มโอนั่นเอง ต่อไปวาดหูของน้องหมาโดยการวาดเส้นโค้งเข้ามาชิดกับใบหน้าทั้งสองข้าง เราจะวาดแบบง่ายๆกันค่ะ ตามด้วยดวงตาจะวาดตากลม แต่ตาจะหันชำเลืองมองมาที่น้องแมวค่ะทุกคน ตามด้วยวาดคิ้ว จมูก และปาก เราจะวาดคล้ายๆน้องแมวนะ ต่อไปวาดปลอกคอให้กับน้องหมา ตามด้วยวาดขาข้างหน้าและขาข้างหลัง ใส่หางและวาดหัวใจให้กับน้องหมาแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนขั้นตอนการระบายสีพี่แพนจะไปอย่างรวดเร็วค่ะ ใครมีสีอะไรสามารถใช้สีของตัวเองได้เลย แต่ถ้าใครอยากระบายสีเหมือนพี่แพนด้า พี่แพนด้าใช้สี marker สีแปะไว้ให้ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะ ส่วนเบอร์ของสีที่ใช้ในการระบาย ก็วางไว้ให้ในคลิปวิดีโอแล้วจ้า สีของลูกแมวพี่แพนใช้เป็นสีคล้ายๆสีขมิ้นค่ะ ก็ไม่ได้ออกสีเหลืองหรือสีส้มมากจนเกินไป แต่ถ้าน้องๆอยากได้สีอื่นก็สามารถระบายตามจินตนาการของตัวเองได้เลยนะ สีที่ระบายตัวของน้องหมาพี่แพนลืมกดคลิปวิดีโอขณะถ่าย พี่แพนใช้เป็นสีเบอร์ 27 สีออกจะเป็นสีไข่หรือสีครีมนั่นเอง รูปน้องแมวกับน้องหมาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงวาดตามกันได้ไหมเอ่ย ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปต่อไปอยากให้พี่แพนด้าสอนวาดรูปอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย